บัดนี้วันที่13กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่74ี่ที่ข้าพเจ้านาสาวนัตภัสสีสิริโชคชัยขอถาวายเสียงสวดสัทยายสูตฎพระปริศและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังคบูชาและอัจาริยะบูชาแดกูบาจันท์ทั้งหลายขอจิตของข้าพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติอลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทกาพระรัตนไตรอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธทางพระควันต่างพิวาเทมิสวาขาโตพระควัตาธรรมโมธรรมมังนามสามิสุปฏิปันโนพระควตโตสาวกสังโคสังค,ง,คงนมามิบทที่สองบทบูชาพระเพรีพินาศอาระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโต คุณเนหิตระมานธานิปาระมีหิจติสติยาวาชีวังอาหารธรรมังพุทธังธรรมังสังฆังสรนังขาโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังจารามิโสธินา บทที่สาบทสวดชนุมเทวดาสมันตาจาักกะวาเลสุอัตตาขัันตุเทวตาสัทธมังมณีราชาสะสุนันตุสักขะโมคะทางสักเคกกาเมจรุเปคิริสิขารัตเตจันตาลิเควิมาเนทิเปรัตเทจคาเมตรุวนาคาหาเนเคหวะวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาฉลาทละวิสเมย,ยาขังขันทภะนาคาติดถันตาสันิกเกยัยงมุนิวระวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรม,มสวนากาโรยมทันตาธรมาามมาาาารมระสวนากาโรยมทันตาธรรมะสวนากาโลยมทันตาบทที่สี่บทสวดปุกพระพะคการณโมตสสะพระววโตอะราหตโตสมมาสมุ land. ทัสสะณโมตสสะพระววโตอะราหตโตสมมาสมุทัสสะณโมตสสะพระววโตอะราหตโตสมมาสมุทัสสะ บทที่หบทสวดไตสราคมนปถาพุทธังสรณนังกรฉามิทำมังสรณนังกรฉามิสังคังสราังกรฉามิพุทธตุติยมปีพุทธังสรณนังกรฉามิทุติยมปีทำมังสรณนังกรฉามิทุติยมปีสั่งคังสรณนังกรฉามิตติยมปีพุทธังสราังกรฉามิตติยมปิทำมังสรณนังกรฉามิตติยมปีสั่งคังสรณนังกรฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยคาถาาทิเมสราังอัญงพุทโธเมสรานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสปทา นัตถิเมสรนังอัญยังทมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสปทานัตถิเมสรนังอัญยังสังโคเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสปทาบทที่7บทสวดติรตนะปะนามคถาพุทธังนัเมรตนะภูตะสรีราจิตตังทำมังนัเมรตนะภูตตะวิสุทธิสารัง ตัางขังนมเมรัตนาภูตาะสุสีราทิฐิเอตังนันเมติรัตนังรัตนตยวะหังสัมมาสโมสริตวะวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยานยุตตคุนะโยคะวัสสปะวัตตังอสุมิตยามหิปิตเทวะยะธาทิถันเทเอกังวินาตติตะเรสมะสัมภะเวนะโกโลเกกะทาจิตจ,จัจเรนะจะปปะตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุตตะสัตถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิ วิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทัทจ,จุและปลัลนณียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายะตายะนามมหิเยวชนะตายสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนาสิกสุทธะปะสาทะทานังปุญญทิกานะมะสมุตตมะปุญณภูมังทุกขะปมจนะมุมขะสรานางคตานังปูชะปูชาระเหสุปรมังอภิปูชะเนยยาง นิพพานสัจฉิกริยายุปานิสะยัตถังสัมมากิเลสมะและโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัถฐกุสะเลหุปะเสวะนียังปานิหิจาปิดสรนังขมะนียะเมวะตสมาหิตังติรตนังสรนังขตัมหะรตินทิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเชมะจ่าปิดสสตังสุปะสันนจิตตาตถานุปา ริจริยาสทารตาปุญเยนตัฏฐสุก,กเตนาสุขีมพเวมุเตเชนะตัสสาะจาัสถาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยะจายะายาอัยมปิโหตุวัตุตเยปริจิโตปุส,สุป,ปะสาทกาโรบทที่8นะ นามการัสิธิคถา,าโยจักคุมาโมหะามาลาประกัดโถสามังวัพุทธตสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยางพุทธังวรันตังศีรสานะมามิโลกัสานาทจานิวินายะกัจจะตันเตยสาเตชยสิธิโหตุสพ,พันตรายาจาวินานเสมตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสาสะสตุทัศเสสิโลกะสาวิสุทธิมังคังนยานิโกธรรมทรัตส,สะ ถาวรีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังสิรศสานะมามิโมหปทาลังอุปสันตะทาหังตันเตียสาเตชยสิทธิโหนตุสพันตราย,ยาจวินาสเมตุสัทธธรรมเสนาสุขาตานุโคโยโลกัสสะปาปูปักกิเลสะเชตาสันโตสยางสันตินิโยชุโกจะ สว่าขาตะทำมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศีลสานะมามิพุทธานุพุทธังสมะศีลทิทิงตันเตยศาสเดชยสิทธิโหนตุสปันตรายาจวินาสเสมนตูบทที่9นะบทสวดนโมการอนทักกัคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิสนโนนโมอุตตมะธรรมสะสว่าขาตัดเสว,วะเ <c oughs> ตนิทะนโมมหาสังฆัสาปิวิสุทธศีลทิฐิโนนโมโอมาตายารัตธสัก ดตัตตนตยัสสะสาธุกังนมโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตุตยัสปินมโมการะประาเวนะวิคชันตุปัตวานมโมการานุภาเวนะสุวัตทิโหตุสปทานมโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวา